สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Zone World วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมรถสปอร์ตสุดหรูที่เป็นความภาคภูมิใจของอังกฤษคันหนึ่ง นี่คือ Aston Martin Vantage DB สิบสอง สีขาวที่ทั้งสวยสง่าและทรงพลังแบบเหนือระดับรถคันนี้ถือเป็นตัวแทนของดีไซน์อังกฤษที่ผสมผสานความหรูหราและความแรงได้อย่างลงตัว เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยนะครับ เมื่อมองครั้งแรกสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือดีไซน์ของตัวถังที่สวยงามและลงตัวมาก เส้นสายคมชัดที่วิ่งจากด้านหน้าไปถึงท้ายรถ ให้ความรู้สึกเหมือนงานศิลปะบนล้อตัวถังสีขาวแบบ pearl white ทำให้มันดูเรียบหรูและโดดเด่นบนท้องถนน โดยเฉพาะตอนที่แสงแดดสะท้อนกับตัวถังเงาวาวที่ออกมานั้น คือระดับพรีเมียมจริงๆ กระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ Aston Martin ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ถูกออกแบบใหม่ ให้ดูดุดัน และมีพลังมากขึ้นไฟหน้าเลดเมทริกซ์ที่เฉียบคม พร้อมดีไซน์แบบใหม่ เพิ่มความสปอร์ตและความล้ำสมัยข้างล่างเป็นช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีและทำให้สมรรถนะในการขับขี่ดีขึ้น เมื่อมองจากด้านข้างล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วดีไซน์พิเศษ พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีเงิน ทำให้มันดูหรู และสปอร์ตไปพร้อมกันเส้นโค้งที่ลากผ่านซุ้มล้อด้านหลังคือเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงพลัง และความเร็วด้านท้ายของ DB สิบสอง ก็ไม่แพ้กันครับไฟท้ายเลดแบบยาวโค้งตามตัวรถ และปลายท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตให้เสียงคำรามที่สะกดทุกสายตา ตอนนี้มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง DB สิบสอง ใช้เครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร Twin Turbo ที่ให้พลังสูงสุดถึง หกร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิดมหาศาลกว่า แปดร้อย นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาแค่ สามจุดห้า วินาทีเท่านั้น และความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าสมกับเป็นรถสปอร์ต จี ที ระดับซูเปอร์คาร์เลยครับ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดรุ่นใหม่ที่ตอบสนองไวมาก การเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้งนุ่มนวลและแม่นยำ การควบคุมพวงมาลัยก็ทำได้ดีเยี่ยมมีระบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับความนุ่ม หรือความแข็งได้ตามสภาพถนนทำให้การขับทั้งในเมือง หรือทางไกลก็มั่นใจได้ตลอด ตอนนี้เรามาดูภายในของมันกันครับ และผมบอกได้เลยว่าภายในของ Aston Martin DB สิบสอง คือจุดที่คุณจะตกหลุมรักทันที เบาะหนังแท้แบบสปอร์ตที่ตัดเย็บอย่างประณีต ด้วยมือให้ความรู้สึกนุ่ม และกระชับร่างกายสุดๆ คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่หมด พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วที่รองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย ระบบเสียง Bose Wicked สิบห้า ลำโพงให้เสียงที่คมชัด และเต็มพลังเหมือนนั่งฟังคอนเสิร์ตส่วนตัวในรถ การตกแต่งภายในใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียมแท้แท้ให้ความหรูหรา และทันสมัยในเวลาเดียวกัน พวงมาลัยแบบสปอร์ตที่มีปุ่มควบคุมครบทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นโหมดขับขี่ระบบนำทางหรือการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทุกอย่างอยู่ในมือเดียว ที่นั่งคนขับถูกออกแบบ ให้เข้ากับสรีระมากที่สุดเบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบจำตำแหน่ง และฟังก์ชันอุ่นเบาะส่วนด้านหลังแม้จะไม่กว้างมาก แต่ก็ยังคงความสบายและหรูหราอย่างแท้จริง การขับขี่ภายใน Aston Martin DB12 นั้นให้ความรู้สึกเหนือระดับจริงๆ เสียงเครื่องยนต์ที่ดุดันแต่ไม่รบกวน จนเกินไปบวกกับระบบการสะเทือนที่แน่นและนิ่งทำให้ทุกการขับขี่รู้สึกมั่นใจ และที่สำคัญคือมันให้ความรู้สึกพิเศษ ทุกครั้งที่คุณนั่งหลังพวงมาลัย พูดถึงราคากันบ้างครับ Aston Martin DB12 ราคาจำหน่ายในไทย อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทแล้วแต่การตกแต่ง และออปชันที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถสปอร์ตหรูที่ให้ทั้งความแรงความหรูและเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน และแน่นอนครับสำหรับคนที่รักในความสปอร์ตความหรูและความเป็นเอกลักษณ์ Aston Martin DB12 คือรถที่ตอบโจทย์ที่สุดคันหนึ่งในโลกตอนนี้มันไม่ได้เป็นแค่รถแต่มันคือสัญลักษณ์ของรสนิยมความมีระดับ และความหลงใหลในยนตรกรรมอังกฤษแท้ๆ ก่อนจะจบคลิปนี้ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ช่อง Car Zone World ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปรีวิวรถหรูรถสปอร์ตและรถใหม่ๆ มาให้ชมกันอีกในทุกสัปดาห์